เหรอ ไข่
Yeah.
วันนี้
It was not for free.
เหรอ
It just a thing. It's not a thing.
มีตำถั่ว ถั่ว อุ้ย แมลงวันเยอะช่วงนี้ เพราะว่าหน้าร้อน ร้อนมาก
Mommy, do we have 1,000 game? He got many than mine.
เหรอ
Yeah. A lot than mine. He got 1,000 or 100 or something.
ช่วงนี้ร้อนมาก
Like 100?
ดู ตากแดดทุกวัน
Hauling, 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 hauling.
เล่นไปอย่าพูดเยอะลูก
I like to say hauling, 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 hauling. I already have. Wait, I didn't have that game.
แมลงวันเยอะยุงก็เยอะ
Wait, no. Funny.
ยิ่งอาหารไทยเราเนาะ อื้อหือ
Oh yeah, the killing game. I thought it was a superhero. Makes fun. You didn't have the people or something. Ooh,
วันก่อน ที่บอกว่าเราไปเปิดบัญชีใช่ไหม
อันนี้ที่เธอลบทิ้งไม่ดาวน์โหลด
มาม่าดาวน์โหลดให้แล้วเมื่อเช้า
Wait, right now? You mean right now? Hauling, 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 hauling. I'm just driving safe. Mommy, this game is so, so boring. Mommy, can you watch?
เปิดไม่ยากอะ
The zombies and my health is almost dead. No.
แบบว่าเปิดร่วมกันกับสามี
I'm about to die.
แมลงวันเนี่ย ก็เปิดง่าย
This is so running. And I'll dig underground.
มันก็
For one hit?
โอ้ย แมลงวัน
How you come? This game's so boring. I wanna play Frank win. No.
แต่เราไม่แน่ใจนะว่า
Play Hauling. I don't wanna play Hauling.
บ้านเราอะ
Play Frank.
ถ้าเป็นต่างชาติเปิดร่วมกับคนไทยได้ไหม อย่างเงี้ย สามีภรรยาเนี่ย
Mommy, I'll call you name. Calling, calling.
อะไรนะ
And let me eat it.
อุ้ย แมลงวันเยอะ
It disappeared because his hello decreases because it's so stupid thing.
คือเอกสารก็อันไหน
And
ที่มีชื่อลายเซ็นเราอะ สองอย่าง
How don't decrease. No, you're attacking on me. You're bad. You're 55, you're bad. Well, yeah, I have that thing. How about this?
แล้วบัตร ATM เนาะ อย่างที่บอกว่าเขาจะไม่ให้เลยนะ เขาจะส่งมาที่บ้าน
Making me serious right now. Whoa. Mommy, this is like a Nico game.
ต้องรอ
It's like Nico game.
ห้ามพูดแบบนั้น
Huh?
ห้ามพูดแบบนั้น
Why?
ไม่ได้ครับ
It's just a name of the game. Nico.
อ๋อ ไม่ เดี๋ยวว่าเธอเรียก คน ห้ามเรียกลูก
Oh, come here, look, look alike.
ไม่มีอะไร
Like, don't say Franklin. Can I say Franklin? That's like, Franklin means is a character in GTA 5.
แมลงวันเยอะ
Franklin. Franklin. I'm starting my. What happened? Suicide. Mommy, look, I'm Franklin. I'm Franklin. Every time I look at that.
ซื้อขนมจีนมา ของเวียดนาม สามถุง 19 เหรียญ ได้เยอะอยู่
That's what
ที่เปิดที่นี่ก็ใช้จ่ายสะดวกเนาะ แบบว่า
This is my gym.
บางทีไปซื้อของให้สามีเนี่ย
I don't even love my gym.
แกต้องโอนเงิน ของแกเขาให้ใช่ไหม อันไหนที่เป็นของนางอะ
Nice, nice.
ที่ไม่เกี่ยวกับเราเนี่ย
Franklin.
นางก็จะโอนผ่านแอปให้เงี้ย ค่ามันก็เสียประมาณ บางทีส่ง 2-3 พันอย่างเงี้ย ไปซื้อของของเขาอะ ก็ประมาณ 60 บาทเงี้ย ค่าส่ง แล้วอีกอย่างเราต้องไปกดตังค์ด้วย กดเงินใช้
My shoes need Mommy, why you all wet? No,
คือกดเงินสดมาใช้เงี้ย มันก็สะดวกแหละ กด 100 เนี่ย เสีย 4 เหรียญ
That's not my fault.
แมลงวัน
Mommy, quick! Quick, I need a pee.
ทีละ 4 เหรียญ 4 เหรียญมันก็ กดบ่อยมันก็หลายบาทอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็เปิดที่นี่ดีกว่า เพราะอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
This is so fun. I like Franklin. He's a strong, tough guy.
อุ้ย แมลงวันเยอะมากจริงๆ ตัวใหญ่ด้วย
Mommy, this is annoying.
ที่เมืองไทยก็จะเป็นกลับไปเยี่ยมเอา
Hey, why? Put me here for? Can I take it out?
มาอยู่ที่นี่เลยเนาะ แต่ก็เก็บบัญชีไทยไว้แบบฝากเงินเข้าเก็บไว้
How much I have? I got one. And I check when I need a nut.
อย่างที่บอกไม่ได้ทำงานนะตอนเนี้ย เลี้ยงลูก 100%
Yes, I did it.
ก็จะไม่ได้แบบ คือเขาก็โตแล้วแหละ แต่ว่ามันด้วยวีซ่าด้วยอะไรเงี้ย มันก็เลยยังทำอะไรไม่ได้
Rocket launcher. Mommy, do you have a rocket launcher? You know what an RPG means?
มาม่าบอกว่ายังไง
บอกว่าอะไร
ถ้าลูก talk เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
Why, how you know RPG?
แล้วมาม่าจะไม่ให้เล่น
iPad.
เกมแล้วก็ iPad เลย มาม่าให้เล่น 1 hour.
And no video.
มันก็สะดวกหลายอย่างเนี่ย คือเราไม่ได้กะมาทำงานเนาะ เพราะฉะนั้นอะ จะไปแอบทำงานเลยอะไรเงี้ย ถ้าเขาจับได้ มันจะลำบาก จะไม่ได้อยู่เงี้ย
I'm trying to kill my friend. I'm gonna whip him over. Of course not. I will. Oh, I start with Franklin again. I start with Franklin. And he says hauling, hauling twice. He always says that. Hauling, hauling.
บางคนเนี่ยจะคิดว่าแบบ โอ้ ไปเมืองนอกเมืองนาได้ทำงานเลย ไม่ใช่นะ มันต้องรอ
Look at that dick. I can walk on it. It goes on and on.
มาอยู่นี่ก็ไม่ได้ คือ มันอาจจะมีความเหงาหน่อยๆเท่านั้น แต่เราก็อยู่คนเดียวมาตลอด เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมาก เฉยๆ
I accidentally ran over someone. I accidentally ran over someone.
ไปไหนมาไหนก็
Mommy, you see I'm Franklin? That's his name, Franklin. Because that was shirt he wears. Franklin.
นั่นรถยาย
Franklin.
รถของยายจูปิเตอร์เนี่ย อาจจะแบบว่าหนักไปทาง
This game sucks. Bro, you
อาหารการกินเนาะ คิดถึงอาหารไทยเท่านั้นเอง มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ
You bro, you.